สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Play with Data เป็นคลิปที่ 12 นะครับ เรื่องความต่างของอายุสามีภรรยานะครับ ในปี 1970 จนถึงปี 2010 นะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาจากตัวอะไรครับ ข่าวนะครับที่บอกว่าเทรนละครไทยนางเอกอายุมากกว่าพระเอกเด็กสะท้อนอะไรสังคมนะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมนะครับเราก็ลองเอาข้อมูลสำมะโนประชากรตั้งแต่ปี 1970 นะครับ หรือเมื่อ 52 ปีที่แล้วมาดูว่า นะครับเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่นะครับ ซึ่งนะครับเราก็ทำคลิปอยู่จนถึง 12 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ 12 นะครับ เกี่ยวกับ Play with Data โดยดูข้อมูลจากสำมะโนประชากรในปี 1970 1980 1990 ปี 2000 และปี 2010 รวมทั้งหมดนะครับก็ 50 กว่าปีนะครับ ซึ่ง ข้อมูลในแต่ละปีนั้นก็จะมีความแตกต่างออกไปนะครับ กว่าที่เราจะค้นหา age difference ระหว่างสามีกับภรรยานะครับ เราก็ทำการเลือกเอาเฉพาะคู่สมรส ที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนกับคู่สมรสเท่านั้น เพราะว่า ในคู่อื่นนั้นนะครับ การจับคู่ค่อนข้างยากนะครับ เราก็ใช้นะครับข้อมูลนะครับ ทั้งสำมะโนประชากร 4 5 รอบนะครับ 5 รอบ ก็มีความแตกต่างกันรอบที่ 1970 จนถึงปี 2000 ก็ใช้ 1% ในรอบปี 2010 ก็ใช้ข้อมูล 20% นะครับ เราก็ นะครับปั้มกันหลาย <laughs> หลายรอบนะครับ อันนี้เป็นผลสรุปนะครับที่ใช้ การนำเอาข้อมูลนะครับสำมะโนประชากรนะครับ 5 ทศวรรษมาทำการตรวจสอบดูนะครับ ข้อมูลที่ผมนำเสนอนี้เป็นข้อมูลเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ มาดูว่านะครับร้อยละของนะครับ ผู้ที่มีอายุแตกต่างกันระหว่างนะครับผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับมีอายุแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่ท่านเห็นก็คือ0 ปีเนี่ยก็หมายความว่าอายุสามีภรรยาไม่ได้มีความแตกต่างกันก็คืออายุเท่ากันครับนะครับไม่มีความแตกต่างของอายุสามีภรรยานะครับถ้าสีฟ้าก็คือภรรยาอายุน้อยกว่าสามี ส่วนสีชมพูตัวนี้ก็คือภรรยาอายุมากกว่าสามีนะครับเราจะเห็นว่านะครับ ทั้งนะครับ50นะครับ50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อายุนะครับสามีภรรยาที่เท่ากันนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจาก 7% ไปเป็น 11% นะครับในขณะที่นะครับ อายุของภรรยาน้อยกว่าสามีประมาณสัก 1-5 ปีเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าเป็นนะครับสัดส่วนที่ มากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนในกลุ่มอื่นๆนะครับโดยที่นะครับผู้ชายนั้นอายุมากกว่าผู้หญิงหรือผู้หญิงอายุน้อยกว่าสามีนั้นนะครับ มีมากกว่านะครับที่นะครับภรรยาอายุมากกว่านะครับเกือบ4เท่านะครับ เกือบ4เท่า3เท่าครับ3เท่านะครับ มากกว่า3เท่านะครับ ก็คือโดยสรุปแล้วนะครับแม้ว่านะครับจะมีละครที่ บอกว่าผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายนะครับ ในสังคมปัจจุบันมีมากแต่ก็ยังคงนะครับที่ผู้ชายนั้น นะครับอายุมากกว่าผู้หญิงโดยส่วนใหญ่นะครับทีนี้นะครับแล้วมันสะท้อนอะไรนะครับมันก็อาจจะสะท้อนที่ การที่ผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายนั้นนะครับสังคมก็ยอมรับมากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับเมื่อ50ปีที่แล้วนะครับที่ผู้ชายนะครับอายุน้อยกว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับจะเห็นว่านะครับ ผู้ชายอายุน้อยกว่าภรรยานะครับหรือภรรยาอายุมากกว่าสามีนะครับ น้อยกว่า5ปีก็หมายความว่านะครับ ภรรยาอายุมากกว่าสามีนะครับไม่เกิน5ปีเนี่ยนะครับก็มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก10เป็น14นะครับจาก10นะครับเปอร์เซ็นต์เป็น 14% นะครับแต่ก็ถ้าเทียบกับผู้ชายแล้วนะครับสัดส่วนของ ภรรยานะครับที่อายุน้อยกว่าสามีก็ยังมีมากกว่านะครับมีมากกว่า แม้ว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของการที่ภรรยาอายุมากกว่าสามีนะครับเกิน5ปีนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ รวมไปจนถึงอะไรครับตัว10ปีเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความแตกต่างมากนักนะครับแต่โดยรวมๆแล้วก็คือผู้ชายก็ยังคงอายุ มากกว่าผู้หญิงในคู่สมรสอยู่ดีนะครับอันนี้ก็นะครับเพียงแต่ว่าที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ชายที่อายุมากกว่าผู้หญิงนั้นนะครับ 6-10 ปีเนี่ยจะมีสัดส่วนที่ลดลงครับรวมไปจนถึงยิ่งผู้ชายอายุห่างจาก ผู้หญิงมากนะครับยิ่งมีสัดส่วนที่ลดลงครับยกตัวอย่างเช่น อายุผู้ชายมากกว่าผู้หญิง 6-10 ปีนะครับก็ลดลงครับจาก 20 นะฮะเปอร์เซ็นต์ 24% เหลือ 23% 19% 19.2 นะฮะ จาก 19.9 เหลือ 19.2 และก็ 16% หรืออายุผู้ชายมากกว่าผู้หญิง 10 ถึง 15 ปีนะครับก็มีแนวโน้มลดลงนะครับ 8.6% 8.4% 6.4% 5.8 5.2 หรือผู้ชายที่มีอายุมากกว่าผู้หญิง 16 ปีถึง 20 ปีนะครับก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นมันก็สะท้อนว่านะครับ ความแตกต่างของอายุของผู้ชายที่ มากกว่าผู้หญิงนะครับที่ต่างกันมากๆก็มีแนวโน้มลดลงนะครับ มีแนวโน้มลดลงนะครับดังนั้นนะครับ อายุนั้นก็นะครับใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับผู้ชายกับผู้หญิงอายุ ที่เท่ากันก็มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก 7% เป็น เกือบ 12% ละนะครับ ดังนั้นนะครับ มันน่าจะเป็นสื่อที่บอกว่านะครับ ในประเด็นนี้ก็คือสื่อบอกว่าผู้ชายกับอายุนั้นนะครับ เริ่มที่จะไม่ได้มีปัญหานะครับเริ่มมีการยอมรับแม้ว่าผู้หญิงอาจจะอายุมากกว่าผู้ชายก็ตามนะครับ การยอมรับก็มีมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ นะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากก็อย่างมากก็คือ5ปีนะครับ หรือนะครับ10ปีก็มีสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะครับน้อยกว่า10ปีค่อนข้างน้อย หรือจะ15ปี20ปีหรือ25ปีจะเห็นว่า ไม่ถึง 1% เลยนะครับไม่ถึง 1% นะครับสัดส่วนส่วนใหญ่ยังเป็นลักษณะที่ผู้ชายอายุมากกว่าผู้หญิงประมาณ 5-10 ปี 1-5 ปีนะครับ 1-5 ปี สัดส่วนที่ผู้ชายอายุมากๆครับเมื่อเทียบกับผู้หญิงแล้วก็ลดลงครับลดลงนะครับกลุ่มที่มีเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนก็คือกลุ่มที่อายุเท่ากันครับ ก็ได้ข้อสรุปนะครับก็คือว่า ผู้ชายก็ยังคงมีสัดส่วนที่อายุมากกว่าผู้หญิงแต่ว่า ความแตกต่างของอายุที่มากๆก็เริ่มลดลงนะครับ ผู้หญิงนะครับอายุมากกว่าผู้ชายเล็กน้อยก็มีสัดส่วนที่มากขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้จากการเล่นกับข้อมูลสำรวจประชากรนะครับทั้งหมด50 ปี ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน2ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ